แบบว่าเราเป็นมนุษย์ตัวจิ๋วอีกแล้วค่ะทำไมพวกเราติดติดใจอะไรกับมนุษย์ตัวจิ๋วนะมาสระ
เธอนั่นแหละติดใจอะไรขนาดนั้นฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอเค
กี่รอบแล้วเนี่ยที่ตัวเล็กขนาดนี้เนี่ย
เป็นคนขายขนมครกค่ะเป็นคนแคะ
เราต้องพยายามโตให้ได้เข้าใจไหมโซล่า
คนแค่นี่ไม่น่าใช่คนแค่นะมนุษย์จิ๋ว
เกี่ยวเหรอ
เกาะที่เราจะต้องไปเกาะต่อไปก็คือเกาะตรง
นี่เหรอ
ตลับไม้ใช่
อ๋อ โอเค
Birch ไม้ชาร์ป Birch ก็คือไม้ขาวไม้ชาร์ปก็แปลว่าเหมืองค่ะ
อ๋อ
อืม
เฮ้ย มัน โอโอ น้องกิฟพี่เกือบจะตายแล้วเราเอาทรายมาต่อทาง
ฮะ
วางแล้วเราเกือบจะถอย
จริงดิ
ตาย
ไปเหยียบใช่เราเกือบจะลงไปพร้อมทรายพร้อมของในตัวอ่ะครูอันนี้ไปครูมีของในตัวเยอะไหม
มีแค่ดาบ เหล็กแล้วก็ขวาน
อ่ะครูลอง
เออ เมื่อกี้เห็นอะไรล่วง
ครูต่อลอง
อะไร
เมื่อกี้จะเห็นอะไรล่วง
ต่อดู
อะไร
แม่งเอ้ย เห็นเลย
ภูมิใจจะวาย
ใจไม่ค่อยดีเลยต่อทางแบบนี้
คือเอาทรายมาต่อทางน้องกิฟ
ไม่ไม่พี่ใจไม่ค่อยดีจริงๆอ่ะต้องบอกว่าคุณครูอ่ะใจไม่ค่อยดีตั้งแต่รู้ว่าคุณกิฟอยู่ด้านหลัง
ขยายแพลตฟอร์มดีกว่า
มันมีความน่ากลัวอย่างหนึ่ง
แล้วทำไมต้องต่อสามแถวสองแถวพอมั้งตัวละ
กลัวตก
โอ้ คือถ้าเป็นคนช่องอื่นนะเขาก็คงจะต่อช่องเดียวกันนะเพราะว่าวิ่งกันมั่นใจไงแต่ของพวกเรานี่ซุ่มซ่ามกันบ่อยนะเลยต้องอย่างนี้
นู่นน่ะกองทัพรออยู่เลย
โอ้ my god โอ้โห
เห็นกองทัพไหมสุดยอดมาก
หนูหนูหนูทำที่กั้นอยู่
โอ้โห
อ่ะวาง
เก็บเรียกพยายามทำด้วยกัน กลัวผลักกันล่วงไงประเด็น
ไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยกิ๊บเล็กเดี๋ยวมันต้องต่อสองบล็อกได้ไหมเราเปิดกระโดดออโต้อยู่
เอากำ
อ้าวโซล่า แก
ก็ปิดสิ
ปิด
ปิดไปก่อนดิโซล่า
ปิด ปิดยังไงกิ๊บปิดไม่เป็น
ไปตามเอาหินจากเขาเนี่ย
โอ๊ย
โอ้โหโซล่าล่วงไปลึกเลยโอ้โห
โอ๊ย ไอ้บ้าโอ๊ยใครตกใครตีวะ
โอ้ผมเห็นชัดเลยหลักฐาน คนหัวเราะแต่คือคนร้ายโซล่ารู้ยัง
อีกิ๊บ
โซล่าไม่ตายหรอกเราเชื่อ
นั่นไง
เราเชื่อว่าโซล่าไม่ตายหรอกเออ ในในแข็งแกร่ง
โซล่า creeper ดีนะฉันช่วยไม่ทันเพื่อนไม่งั้นเนี่ยคงตายไปแล้ว
ทุเรศมากเลยยายปีศาจ
แต่ว่าไปฉันเพิ่งนึกขึ้นได้ทำไมเราไม่สร้างโล่วะ
ไม่เป็นไรช่างมัน
เรา
คุณกิฟ
เดี๋ยวนะ
คุณกิฟคุณกิฟคุณกิฟโอ้โห
อุ้ยอ่
โอ้โห
นะโอ้โห
า
นะ คุณเก็บคุณเก็บคุณเก็บ
แม่
โอ้ชิต
ตูมแล้วครูโดน
วัด
แล้วประเด็นคือคุณคือคุณโดนล็อกอยู่ไงผมก็นึกว่ามันไม่ระเบิดใส่มันน่ากลัวมากโซล่าลองเดินไปดูข้างหน้าดิ
ตัวเราโดนล็อกเป้าอยู่
ถ้าตายของตกกันหนูจะกลัว
พลพรรครอนายอยู่
เออมันตายของตกนะแต่ของทรัพยากรเขาให้มาเยอะมากเลยนะกิฟต์เซอร์เล็กแล้วมหาศาลเอา
พอเหอะ
ควอตต่อก็ได้มั้ง โอ๊ยอะไรวะ
เออค่ะ
ไปอะ
ครูของเราเต็มนะอย่าเดี๋ยวเราตาย
รู้ได้ไงว่าเราเป็นคนปา
โอ้กิบเล็กคงไม่ปาใส่เราไง
เราแค่ปา snow ไม่รู้ว่ามันจะมี damage
ประเด็นคือถ้าเรา
แล้วมัน damage เข้าเลือดไหมน่ะ
ถ้าเป็นโซล่าคงตกใจแล้วก็ถลาลงไปเองแล้ว <laughs> เนี่ยนะกิฟเห็นปะ
โซล่ามันสายสไลด์อยู่แล้ว
เห็นเหมืองปะ
ไหนคะโห
โอ้รางรถไฟเลยอะ
ไม้ชาร์ป
กล่องอยู่ข้างบน
โอเคเจอเจอฐานแล้วคุณกิฟเจอฐานแล้ว
ไม้ชาร์ปของจริงค่ะ
อ่า
เลาะแบบขึ้นเลาะแบบค่อยๆขึ้นไปเลยดีกว่า
แล้วเราจะขึ้นไปข้างบนยังไงอะ
ไปกดไปกดไอ้นั่นกัน
โอ้โห
เออแบบกินเลยก็ได้คุณครูคุณครูออกมามาช่างมันช่างมันคุณครูไม่ต้องหยิบขนาดนั้นก็ได้เพราะเรารู้สึกว่าแบบ
แม่งเอ้ยฐาน ฮะ อะไรอะไรเกิดอะไร
พวกโลกแบบเนี้ยคือเหมือนเขาจะให้เราเล่นแบบของไม่ต้อง
แป๊บนึงนะ
อ๋อ
ไม่จำเป็นต้องฟาร์มเยอะก็ได้แหละเอาเข้าที่จำเป็น
เออ
เออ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 อะไรอะไรอะไร
อะไร มีอะไร
อะไรเกิดอะไรขึ้นลาวาเหรอ
ลาวาเหรอ
ลองขุดดูเองไหม กิฟตอบทางนู้นไงทางนู้นทางนู้นทางนู้น
พี่พี่ข้างบนคือ
โอ้โหโอ้โห
โอมกโอ้
โอ้โห
my god
สุดยอดมากบันไดลาวา
อ้าวขึ้นไปก็ได้แล้วเหรอ
ไม่แปลกใจที่หนูจะเจอจ่าหน้าเมื่อกี้ละ
อ๋อ โอ้โห
อุ้ยเพชรค่ะเพชร
โอ
ไหนอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
โอ้โห
้ยเราเดินระวัง
แล้วว่าเจ้าของแมวเขาก็แจกเกินอย่างเงี้ย <laughs> ทำให้มันดูมีค่าหน่อยได้ไหม
โอ้โหเพชรเพียบเลยเว้ย
ทำให้มันดูมีค่าหน่อยนะ
หนูว่าเขาไม่ได้เน้นให้เรา survive ขนาดนั้นอ่ะเขาเน้นให้เราแบบเจอแล้วเรารู้สึกอู้หูกับแบบเขามากกว่า
อ๋อ
เออเป็นไปได้เป็น
อ่า
แบบ
ไปได้
ถ้าอย่างงั้น ถ้าอย่างนั้นเรา
เขาขายดีไซน์อะไรเงี้ย
ขายดีไซน์
ถ้าอย่างนั้นเราก็เอาเพชรที่ได้จากตรงนี้ไปทำเกราะเลยดีกว่า
แล้วก็ รู้สึกไอตอนที่พี่ครั้งแรกที่พี่ว้าวกับเหล็กนี่คือเป็นขี้ไปเลย
โอ้โหแมงมุมเพียบเลย
ไอ้เอ้ยเจอเพชรเยอะขนาดนี้โอ้โหโอ้
<laughs>
โอ้โหขุดจนเหนื่อยอะบอกเลย
โห เพราะว่าเราตัวเล็กด้วยแหละเพชรที่คนปกติเขาได้ในในปริมาณของคนปกติเราก็เลยได้เป็นร้อยเท่า
เออน่าจะแบบอัตราหนึ่งไอ้นี่ไงหนึ่งต่อร้อยอะ
หนึ่งต่อร้อยใช่เพราะว่าตัวเราขนาดเล็กลงหนึ่งร้อยเท่าอ่ะ
อ๋อ
แค่ stack หรือสอง stack ก็พอ <laughs> ที่เหลือเดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บถ้าขาด
อืม
พอละพอก่อนแล้วกัน
อุ้ยโอ้โหโอ้โห
โอ้ยระวังระวังระวัง
แล้วเก็บข้างในนี่มีสปาแมงมุม
โอเค
เอาดาบตีเอาตีเอาดาบตี
แมงมุมคุณครูมีโล่แล้ววะ
ฮะมีโล่อะไรวะไม่มีแก
โซล่าดีกว่าโอเค
เออ
สปาแมงมุมเรียบร้อยแล้ว
ดีมากดีมากในกล่องมีอะไรอ่ะโอ้กินเลยกิน
กิน
นี่มันอะ
เลยคุณครู
แท็กกิ้วไปเลยกูด
ตอนนี้พวกเราอยู่ในกล่องเก็บของที่เป็นทำจากทองแล้วเนี่ย
ในในกล่องก็มีอาหารอีก
เออทองนี้ด้วย
เออปกติเข้ามาเราต้องดูด้วยเนาะว่าเขาในกล่องเขามีอะไรอ๋อ
อันไหนคะ
pickaxe ทองกับอะไรอ่ะ
แอกทอง
ไหนไหนไหน pickaxe ทอง
อันนี้คืออะไรเสื้อเกราะแล้วหมวกเหรอ
แล้วก็มีทองค่ะ
ที่เราเหยียบอยู่มันเหมือน
อาจจะต้องสูงกว่านี้
มันเหมือนกับอันที่เราเจอเป็นเหล็กก่อนหน้านี้เลยใช่ไหม
เรายังดูไม่ออกไงว่ามันคืออะไรใช่ไหมล่ะน้องๆถ้าดูออกก็พิมพ์
อ๋อ
ดูไม่
บอกใต้คลิปได้นะคะว่ามันคืออะไร
ดูไม่ออกเลยค่ะ
ครับผม
ดูไม่ออก
เออ
อ่ะดูดิมันคืออะไรอ่ะนี่ไงเดี๋ยวพอแอปเปิลที่เรารวบรวมมาได้แล้วก็มาใส่กับแอปเปิลทองพวกนี้เนาะเราก็ได้กิน
เอ
อ๋อเออ
จะได้ไปสู้
สุด
อ
ใช่หนูก็หนูก็กำลัง
ยอด
เก็บไป
คิดอย่างนั้นเลย
กลับกันเลยไหม
นะโคใช่ไหม
เฮ้ยอยากจริงๆข้างบนเรายังไม่ได้ขึ้นไปเลยเนาะของเกาะเนี้ยมีเพชรอยู่ในตัวรู้สึกไม่พอใจแต่ทุกคนก็มีเพชรอยู่ในตัวเนาะก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกเราตายไปสัก
ใช่
งั้นก็
คนก็ไม่เป็นไร
ไม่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 
หรือของไปเก็บ
ไม่เรากลับเอาของ
ไปเก็บของดีกว่า
<laughs> เอาของไปเก็บก่อน
เก็บไปคราฟก่อนดีกว่า
แล้วก็ไปไปเอาทรัพยากรเพิ่มด้วยค่ะ
ทุกคนไม่มีทุกคนมีหมดยกเว้นผม
หิว
เอาแล้วแกไม่เก็บปะ
เพราะฉันไม่มี
เออ
pickaxe เหล็กยังไงเล่า
เอา
โอ้โหเสื้อเกราะอะไรใครเต็มไปหมดเลยในนี้
เลย
นี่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  part แรกจริงเหรอ
part แรก full armor มาก
เออ
มันขึ้นได้แล้ว
ฮะ
<laughs> เอขอแต่หน่อย
ฮะขึ้นยังไงอ่ะ
คือไงอ่ะ
นี่ไงฉันทำทางไว้แล้วลองดูดิ
อ๋อทำบันไดขึ้นตะโหอย่างนี้เลย
อ๋อเนี่ยน้องกิฟมาทำไมนะ มือมันสั่นไม่ได้
ใหญ่เจ็บ
อะไรยังไม่ทำอะไรเลย
จะทำอะไรจะทำอะไร
แล้วทำไมคุณครูไม่ใส่เสื้อเพชร
ใส่ก่อนธรรมดาก็พอแล้ว
คุณครูเขาเป็นเหยื่อให้
เออคุณครูไม่ใส่
เออ
เขาเขา
กรองเพชรอยู่คนเดียว
อ่อยอ่อยให้พี่ให้พี่ผลักไง
อ่าเรียบร้อยขึ้นมาแล้วโอ้โห
ว้าวดอกไม้ดอกไม้ยักษ์
เกตออกมาโอ้ย
โอ้โห
ก่อนจะดอกไม้แต่กองทัพนั้นเคลียร์ก่อนไหมไอ้มีเหล็กด้วยป่ะ
แต่ไม่
เฮ้ยต้นต้นไม้ขาวมีส่วนผสมของเหล็กเหรอขี้เกียจทุบแล้วอ่ะ
อย่าง
ขี้เกียจ
มันมี
ต่อค่ะ
แล้วเหมือนกัน
ทุกอย่างจริงๆไงตอนนี้
โอ้ my god
ชั้นบนนี้ก็น่าจะม
เฮ้ยอันเนี้ยอันเนี้ยควรทุบไปเผา
ี เอ่อกล่องนะ
เผาอาหารเผาอะไรได้อยู่
เก็บ
creeper คุณเก็บ creeper
อู้ไม่ต้องทุบ
การยังไง
เอ
ไม่ต้องทุบด้วยเป็นไงสบาย
อ
<laughs> ก็แต่ยังไม่เจอกล่องเลยนะมาที่นี่เนี่ย
ก็
ฮะฟักทอง
อุ๊ย
อ่ะฟักทองเหรอ
ฟักทองเหมือนจะขุดเข้าไปในฟักทองไม่ได้แล้วเนี่ยหรือได้วะ
หรือว่า
เอ้าเหรอ
งั้นก็ลองขุด
นี่ไงโซล่าไอ้กล่องนั้นป้าที่เราไปเจอทองกันนั่นอาจจะเป็น mega chest ก็ได้
อันนั้นแหละ mega chest ของเกาะนี้ mega chest ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ข้างล่างข้างล่างข้างบนเสมอไปนี่ใช่ไหม
คือจะมี
อืม
ล่ะ
คือจะมีแค่อันเดียวเลยเหรอ
อุ๊ยนี่มันรังผึ้งนี่นะ อุ้ยดูดิน้ำผึ้งหยดอ่ะ
mega
ชิมชิมชิม
เห็นแล้วล่ะ
เฮ้ยพี่
เฮ้ย
อะไรอะเกิดอะไรขึ้น
ฉันรู้ฉันเห็นตาวิเศษเห็นนะ
คุณกิฟจริงๆแล้วพวกรังผึ้งเนี่ยดอกทานตะวันพวกนี้ก็มีนะเป็นใบหมดเลยหรือเปล่า
อืม
อะไรอะไร
เป็นไรเป็นไรเป็นไรเกิดอะไรขึ้น
อะไรวะ อ๋อผึ้ง
ไอ พี ฮะ
ถ้าไปยุ่งรังผึ้งมันจะต่อยใช่ไหม
เออ
แล้วเราต้องทำไงโอ๊ย
หนีลงน้ำเหรอน้ำอยู่ไหน
ฮะหนีลงน้ำจะรอดไหม
ไม่อะมันหยุดแล้ว
โอเคผมเจอฟักทองข้างบนแล้วให้เอาลงไปเลยเปล่า
เฮ้ย
เออ
เอ้ยฟักทองเหรอเอามาเลยค่ะ
ใช่
ถ้าพยายามมองว่าใบไม้ของ ดอกทานตะวันมันคืออะไรโอ๊ย
เออมันคืออะไรวะ
อะไรอ่ะ
ไป
มันคืออะไรครู
ไปแล้วขึ้นไปแล้ว กำลังขึ้นไป
ไปแล้วโยนลงมาด้วยนะ
เออ
จะได้ดู
มันคืออะไรไม่รู้หย่อนลงไปแล้ว
มาสิ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะเดี๋ยวนะวางก่อน
เฮ้อ
ฮะ
เอาเอาไหมเอาไหม
รังผึ้ง
กำลังเพื่อ
นั่นมันคือรังผึ้งเหรอ
โอเคงั้นเดี๋ยวหย่อนลงไปอีก
เฮ้อ
มันคือมันคือข้างในรังผึ้งแน่เลย
yellow
ลวดลายมันดูใช่อ่ะ
เอ๊ะ
yellow glazed terracotta คืออะไรอ่ะ
พานาคอตต้า
ซิโลกาเซตคาราคอตต้า
พานาคอตต้า
ไม่มันมัน
คอต้านี่คล้ายๆ
เราชอบกินนะอร่อย
เออเทราเทราคอตตา
เทราคอตต้าไม่รู้จักรู้จักแต่พานาคอตต้าอร่อย
ว้าเออ
อ้าว
อ้าว
โอ้
อ้าวตัวแตก
ตัวแตกเลยโดดลงมาที
คุณครู มาเก็บของคุณด้วย
โอ้นี่
เก็บกันไปไม่ไหวของเต็ม
ขนาดคุณ
มีลูกจิ้งจอกด้วยกิฟเล็ก
ใช่ไหม จิ้งจอกเลี้ยงไม่ได้นะแต่ว่าเพาะพันธุ์ได้
อุ้ยไอ้เต้าน้องกลัวคนเหรอ
อุ้ยดูดูดูวิ่งดูวิ่งดูวิ่งอุ้ยมากับลูกด้วยนะอุ้ย
น้องน้องน้อง
มันเลี้ยงได้ไหมอ่ะ
โซล่าทางไหนอะทางลงอะ
มันเลี้ยงไม่ได้อะ
ฮะแกขุดเองแกก็น่าจะรู้กว่าหรือเปล่า
อุ้ยมันน่ารักไอ้เต้าไอ้เต้าอย่าไปลูกเดี๋ยวหนูตก
โอ้ยดูนี่ดูซอยดูซอยขาดิ
เดี๋ยวตกลูก
ซอยขา
เออดูวิ่งดูวิ่ง
ตีเดี๋ยวตี
เลยแบบน่ารักมากเลยอ่ะ
มันน่ารักที่ผ่าน
ปะ
นี่ค่ะ
นี่นี่นี่
หนูหนูกันตกไว้
ที่นี่น่าจะมีแค่กล่องเดียวอ่ะยังไม่เห็นกล่องอื่นเลย
อ๋อ เออเพราะบางเกาะมันก็ที่กิเลบอกไงเอ่อใน achievement น่ะคือมันมีทั้งหมดสิบเกาะสิบสามกล่องใช่ไหมอาจจะมีบางเกาะที่มีสองกล่องบางเกาะมีกล่องเดียวไง เออที่บอกสิบถึงสิบสามน่าจะหมายถึงว่าสิบเกาะ
อืม
มัน
สิบสามกล่องหรือเปล่า
มันมีคูณสองนี่ไงคะ
อืม
ตรงชื่อหลังกล่องบางกล่องมันจะมีกล่องแบบ จะพูดไงดีมันมีคูณสองอยู่น่าจะมีกล่องเอ
กล่องที่มีสองเกาะเออเกาะที่มีสองกล่องเออ
อะไรนะ อธิบายไม่ถูกอะไปดูเองเลย เออกล่องที่มีสองกล่อง
เกาะอย่างเช่นเกาะนี้มีสองกล่องเกาะนู้นมีกล่องเดียวอะไรเงี้ยน้องกิฟเกาะต่อไปเกาะไหนนะลูก
เหมือนว่าจะน่าจะเป็นสวอมนะถัดจากหลังเกาะตรงนี้เลย
เกาะที่สอง โอ้ต้องปีนขึ้นปีนลงเลยเหรอเนี่ยกว่าจะกลับบ้านได้อย่างไกลอุ้ยไม่ไงไอ้ก้าวว่าไงไอ้ก้าวอ่านี่ตายเลยวิ่งขี้แตกเลยนะ
ก็ต่อไปมันอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่
โอ้โห ท้อแท้เลยถ้าตายอ่ะ
ก่อนไหนวะอ๋อข้างหลังนั่นนะตัวละ
ปะ ก็บอกก็ฝั่งตรงข้ามมันต้นด้านหลังดิ
อ๋อมองเห็น
คุณครู
คือก่อนสวอมเหรอใช่ปะ
ตอนแรกนึกว่าด้านข้าง
ไม่คุณครูโซล่าคุณครูขึ้นมาครูไม่รู้ไงเราขึ้นมาจากฝั่งไหนและทางไหนข้างหน้าไหนข้างหลังทางซ้ายทางขวา
อ๋อ อ๋อก็เหมือนกับที่บอกให้คุณครูไปทางซ้ายก็จะไปทางขวาพอบอกให้ไปทางขวาก็จะ
เออ แกเคยตกลงไปตายตรงนั้นไหมล่ะ
กลับหลังหัน
มันจะพาแกไปตายอ่ะผมใช้ดินแล้วนะไม่มีใครอะไรแล้วนะ
สวัสดีกิซึเนะ
ไปไปเลยไปเลยไปเลยแกไปเลย
อย่างน้อยก็จะได้มีที่เกาะกำแพงไว้ก่อนไง อะไรวะ
เข้าใจเข้าใจ
ฉันคือ
อ๋อ
เฮ้ยข้างล่างมันเหมือนมี
ไฟ
obsidian อะไรอยู่ข้างล่างด้วยเห็นปะ
เก็บ
อะไร
หันหลังแล้วมองซ้าย
หุยน่าน่าน่ารักมากเลย
เฮ้ยเพชรอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยเพชรเอ้ยเพชรจริงด้วย
อีกแล้วเนี่ย
เป็นอีกแล้วเหรอ
เออเพชรเพชรเพชรอยู่นั่นน่ะ
หรือว่าหรือว่าหรือว่าเป็นบล็อกก้อนก้อนเดียวกับที่เราเคยไปขุดไว้วะ
เออเป็นไปได้นะผมว่า
อ๋อน่าจะอีกฝั่งหนึ่งของบล็อกที่เราไปขุดแล้วแหละโซล่า
อ๋อ
ก็คือจะเหลืออิฐบานเลยที่ยังไม่ได้ไปขุด
เออ ไม่ไหวอ่ะเยอะ
ยังจะไปขุดมาเพิ่มอีกเหรอรวยเพชร
ไว้เออไว้ถ้าถ้าเราตกตายแล้วเพชรหมดค่อยว่ากันอีกทีนึง
จะตายหายแล้ว
ไม่แทนที่จะบอกว่ารวยเพชรมากต้นบอกว่าพวกเราอะตัวเล็กมากจนเห็นว่าจัดน้อยๆมันเลยเยอะ
ใช่ไงเพราะว่า
อ๋อเราต้องขยาย
แต่
ปริมาณปริมาณของ
ตัวเป็นตัวใหญ่ป่ะ
ก็ดู
พวกเรามันไอ้นี่ไง
ก็ดูดิมันมีแค่มันมีแค่บล็อกเดียวเองขุดออกมาเนี่ยได้แค่ก้อนเดียว
เออแต่พอเราตัวเล็กใช่ไหมมันก็เลยดูใหญ่ใช่ไหม
เออ
เออดูแหละ
โอ้หมดแล้วหมดแล้วมีอีกไหม
หมด หมดแล้วเหมือนกันโอเคขุดไปเลยครูขุดเลยสู้ครูสู้สู้โอ้โอ้
แล้วเราต้องขุดแบบไหนว่ามันถึงจะดี
ฆ่ามัน ฆ่ามันเร็วคุณครู
ยังไม่ได้ฆ่าใครเลยยังไม่มีใครฆ่า
สู้
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
มังกรเลยเฮ้ยใจเย็น ปักไฟให้หน่อยก็ดีนะคุณได้ยินเสียงเหมือนที่ผมได้ยินไหมบีหนึ่งเมื่อกี้
บีเสียงอะไรไม่ได้ยินอะไรเลย
ไม่ได้ยินเลยปีสอง
เสียงลาวา
นึกว่าเสียงครูตด
ขุดขุดขุดไปสิคุณครูนายลุยหน้าไปเลย
เอ้ ย
โอ้
โอ้ยจะตีทำไมล่ะเฮ้ยกำลังขุดอยู่
ช่วยขุดช่วยขุดช่วยขุด
อ้าเย่มันเรามาถึงคนแรก
เอ๊ะอะไรวะน่ะ
โอ้
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
มีบ้านจิ๋วอยู่ด้วยแล้วทำไมน้ำมัน
มีแมวด้วย
ทำไมน้ำมันดูบุ๋มบุ๋มอย่าบอกนะว่า
โห
เฮ้ย เฮ้ย
น้ำอะไรอ่ะน้ำฮิวเลือดป่ะ
กิ๊บ น้ำมันโดดขึ้นลงได้คืออะไรวะ
อ๋อแสดงว่าข้างล่างมีไอ้นี่ดิเฮ้ยอะไรเอ๊ะ
เฮ้ยโซลัส
เออ
เฮ้ยอะไรอ่ะมีอะไรอยู่ข้างใน
มันเหมือนมีอากาศอยู่ข้างล่าง
บุมโซล่าลองดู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 
เออฟองอากาศลอยอยู่
หืม หืม
อืม ผมว่าผมไม่ดูไม่ได้นะดูจากสภาพแล้ว
ว้า
เมื่อกี้เสียงอะไรวะ
มีอะไร
นี่เสียงแบบเหมือนสัตว์ประหลาดแหใส่รีบวิ่งขึ้นมาเลย
อ่าในนี้มีสัตว์ประหลาดกันเหรอ
เราควรจริงๆเราควรปักไฟกัน
ไม่รู้
ปักไฟแล้วเราอะนะเฮ้ยน้ำเหมือนน้ำอ่างจากกุชี่เลยอะรู้สึกชอบอ่ะ
รู้สึกว่าด้านใต้น้ำมันมีบล็อกมันมีบล็อกดินหลอนอยู่อาจจะเป็นวิญญาณกลายเป็นฟองอากาศก็ได้มั้ง
ฮะ
แอเรียลอ่ะ
อ๋อ
เอ้ยอ๋อนี่ใบบัว เฮ้ยกิเล็กมาสักทีเฮ้ย
เออ
อ๋อตรงนี้เป็นสลามฮะ
ไม่ หนูจะไม่ไป
ใบบัวอย่างงี้ด้วยอาหาร
ตีแน่ <laughs>
อาหาร
หัวมาเลย
อาหารไงวันนี้ขออาหารหน่อย
อาหารอะไรเราโอ้โหอะ
จะตายแล้วนะคุณเห็นไหมคุณบอกว่าคุณจะเป็นคนเอาอาหารมาไม่ใช่เหรอ
มันไม่มี
นั่น
นี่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 ครูทางนี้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 เชื่อเรา
อืม
ไหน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 
ปี ปีปีนเถาวัลย์ขึ้นไปก็น่าจะได้หรือเปล่าไม่ได้สิมันหน้าต่างมันเล็ก
เออ ครับ
เหมือนเป็นเรือนะคะเนี่ยหรือว่านี่จะเป็นซากเรือที่เขาว่าโอ้
เรือเหรอ ไม่ฮะอ๋อกิมเล็กดำน้ำนั่นอยู่เหรอ
เออ
เออ
ฮะ
เฮ้ย
มาไปไปคุณมามาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไม่ได้
อ๋อเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 ค่อยลงเดี๋ยวค่อยลง
เอาคลิปจะชักเรือเหรอ
ใช่ซากเรือค่ะแต่ว่าน้ำมันขุ่นมากเหมือนเป็นน้ำอะไร
ทุบเข้าไปทุบเข้าไป
รอรอรอเช้าก่อนดีกว่า
สักอย่าง
โอเคเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
โอ้โซล่ามีอาหารกินแล้ว
ไหนของ
ผมเนี่ยขาดอาหารมากเลยเนี่ยเหลือกินอยู่อันเดียวในตัวตอน้เนี้ย
โอ คุณครูกินไปเลย
ขอบใจมากเพื่อน
กินได้เลยนายโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> อะไร มิว
อะไรอ่ะ
แมวสีดำแมวแม่มดปะเนี่ยมันเหมือนตรงนี้เป็นบ้านแม่มดเลยอ่ะนี่แมวแม่มดอ่ะไปเลยกินเลย
แมว กินเลยแล้วผักผมร่วงมาทำไมวะ
โดเรมอ
อืมโอ้
อุ่นโคตร
โอ้
อืมดำด้วยอู้ อู้ อู้
เออ
โดนโดน
ดำด้วย
ดำไม่ค่อยได้นะ
ฟองฟองอากาศดันขึ้นมาไง
อืมอืม
เมื่อ
แบ
อืม
เมื่อกี้ดำไปได้อยู่อะ
อืมอืม
ตอนนี้มันแลดูดำยากจังเลยโทรศัพท์ฉันยืนรอข้างละข้างนอกแล้ว
อ๋อฉันฉันติดฉันถึงก้นแล้วนะ
รู้สึกมันจะไม่มีอะไรจริงๆนะฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ยมันไม่มีอะไรจริงๆ
ฮะ
อ่างั้น
ก็ต้องมาอีก
ต้อง
เราไปไป
ฝั่ง
รออีกฝั่งนู้น
ทางนู้นนะ
เตโน
แต่เนาะ อึ๊บแต่ไม่ลง อืม
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยมีของมีของมีของอ้า ตรงนี้มีของตรงที่ผมยืนมีของเออ
หนู
เออเออเออ
อืม
เออเออ เออฆ่ามันก่อนมันไส้
อืม
เจอเรือแล้ว
เออ
อืม
เจอเรือแล้วใช่ไหม
ได้
ตรงนี้นั่นแหละตรงนั้นตรงนั้นแหละที่ยืนน่ะมีของ
อยู่ตรงไหน
ต้องนำลงไปดูของใช่ไหมเนี่ยโอเค
โอเค
ขอเราขอหายใจก่อนแล้วกัน
ดำลงมาได้แล้วโอ๊ย
ก่อนทางอินชาร์น่ะมีอยู่ในนั้นน่ะ
ได้มันฝรั่งพิษโอ้โหอะไรเนี่ยกระดาษ
ก็เออ
ไผ่
อ่ะ
เจอแล้วออกมาด้วยนะ
เออ เออ
โอ้ยโอ้ยใคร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 
เออหัวติดใบบัว หัวติดใบบัว
เอ้ยติดใบบัวระวังระวังเออ เออ
หัวติดใบบัว
สงสารเลยแม่ง
เนี่ยครูของที่ของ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 ที่มีได้มาเมื่อกี้ใช่ปะ
อืมทำไมตัวคุณเป็นควันอะไรขนาดนั้น
ครูดูนะ ครูดูนะ
เออ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโยนกระดาษทิ้งเฉยเลย
กระดาษเช็ดตูด
ทุเรศมาก
เฮ้ยเราหาของของใบของที่นี่ดีกว่ากล่องมันอยู่ไหนเนี่ย
หรือว่ามันอยู่ใต้น้
ก็ขึ้นมาได้แม่ง
ไปแล้วผมดำดิ่งแล้วดำดิ่งสู่ความมืดเลย
เฮ้ยลองดูชะเง้อชะเง้อขอบขอบข้างๆมาโห ถ้าเกาะถัดจากอันนี้คือเกาะไหนอะน้องกิฟ
งั้นเราขุดต้น
ำเออลืมค่ะ
โอ้ อ๋อเราได้เจอแล้ว
อะเจออะไร
นี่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 ทุกคนอยู่นี่ชะเง้อนี่ชะเง้อนี่แต่ถ้าเราโดดลงไปจากตรงนี้น้องตายแน่ๆเลยถึงแม้จะสูงแค่สองบล็อกก็เถอะ
ผีทะเลอะพี่ผีทะเล
คนผีทะเล
โอ๊ย คนผีทะเล
ไม่ใช่ละ
เฮ้ยใครใครล่วงลงไป
โทษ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 
ใจเย็น
ใครมันทำทางวะ
ตูนี่แหละเป็นคนทำแต่จะโทษก็โทษตูนี่
ลำบากชิบหาย
ลำบากก็ขึ้นไปเถอะนะคราวหลังแกก็มาขุดเองได้ไหม
อ้าวสรุป สรุปไม่เอาเหรอไม่ที่ที่ขุดมาคือศูนย์เปล่า ทุเรศจริงๆ
สรุปยังไงเนี่ย
สรุปคือไม่เอาแล้วที่คุณมาคือศูนย์เปล่ามันมันไม่
กูมัน โอ้โห
มันมันลึกไกลๆเกิน
นี่ไงหลักฐานการขุดคุณครูนี่ไงก็ว่าอยู่ทำไมมันอยู่ข้างบนแล้วก็ล่วง
แล้วจะลงไปก็ตายอะดิอย่างเงี้ย
หนูถึงได้บอกไงว่ากลับไปเอาไหมคะ
เออก็ผมบอกอยู่ว่าถามว่าใครมีน้ำไหม
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเรามีถังเรามีถังน้ำ
มีถังน้ำก็หย่อนลงมาหย่อนรูมาเร็ว
โอ้โหน้องกิฟเจ้าของแมวอยู่เต็มบ้านเลยน้องกิฟ
แต่แต่เราไม่มีน้ำเราต้องตักน้ำก่อน
ขอแมวหน่อยค่ะ
เออตักมาน้ำอะไรก็ได้ตักมาสักน้ำหนึ่งอ่ะ
ตักเออตักแล้วหย่อนไหมขาลงไม่เท่าไหร่แล้วขาขึ้นทำยังไง
เออแค่นั้นแหละ
โอ๊ย
ขาขึ้นตา
ขาขึ้นเดี๋ยวหาวิธีให้ตอนนี้ลงมาก่อนเถอะนะ
ขาขึ้นก็ต่อบล็อกไงคะ
เออ
โอ้โหมา
โอ้โห
ลำลำบากจริงๆ
ก็ตอนแรกว่าจะเอาตรงนั้นแหละแต่ในเมื่อมันขุดแล้วมันงมหาเข็มอ่ะ
นี่ไงเจอกล่องแล้วเจอกล่อง
ไปก่อน
เอา
แล้วเจอกล่องแล้วนี่ไง
แล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเหรอ
เออโซล่า
เอ๊ะ
ต้องลงไปอีก
ฮะอ๋อ
ฮะลงไปอีกเหรอ
เอา เอาถังน้ำไปตักน้ำเลย
โอ้ my god
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
ไปตักน้ำมา
นี่ไง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง
น้ำมันอยู่นี่ก็ตักไม่ได้ดิวะ
แป๊บนึงไม่ใช่ไม่ใช่ no
อะไรอะทีเล็ก ครูมันต้องต่อแบบกิ๊บเล็กเออ
อ๋อกิฟเล็กจะทำแบบนั้นใช่ไหม อ๋อ
จริงๆโซล่าควรลงไปก่อนแล้วลงไปก่อน
ว้าว
ไอ้บ้าเอ้ยโซล่าไปตีนี่โซล่า
โอ้ shit
โซล่าสู้มัน
โอ้
นายอย่ากลัวนายใส่เสื้อเกราะเพชรอยู่
โซล่าสู้
โอ้โห
เร็วมากเร็วมากๆผู้หญิงคนนี้
ลงมาเรียนครูลงมา
ๆมึง มึงฆ่ากูเมื่อ part ที่แล้วมึงมานี่เลย
โอ้โห
โอ้
แขนแขนแขน
คุณเลยคุณครู
อย่าดิฟอย่าอย่าจุกอย่าจุก
เออ เออ นี่ในกล่องนี้
อันนี้อะไร
ในกล่องนี้เป็นอะไรเอ้ยอะไร
เดี๋ยวนะ อ๋อ
อย่าจุก
อ่ะ
นี่นี่โอ้มีเพชรด้วย
เอ๊ะ อ่ามันเขียวเขียวเนี่ยโอ้ย
ต้องทำลายไอ้นี่ก่อนแล้วล่ะ
ทำลายอะไรอ่ะ
สลามนี่หว่า
เออ
สลามเหรอ
spawn spawn อยู่ข้างบนข้างบนนั่นไง
ปอสลาม
spawn slime เอ็น ender pearl ปะ รู้สึกว่าในกล่องนี้จะเป็นอะไรอ่ะ
เอมเมอรัล
อ๋อ emerald เม็ดใช่ไหมโอ้
เฮ้ย creeper creeper เออ
เออ
อ๋อ emerald เม็ดเนาะใช่ไหม
เมื่อ
ใช่
โซล่า
กี้เกิดอะไรขึ้น
ใช่ใช่ใช่
เออ
ถ้างั้นเออหนูก็ทำโต๊ะ
โอ้ขนมปัง
enchant ได้แล้วสิ
เออ obsidian ใช่ใช่ใช่
เออ
จะได้ทำโต๊ะ enchant เนาะ
แต่ว่าเราขาดกระดาษเอ๊ะตอนนั้น
อะ
ฮะตอนไหนค่ะกระดาษ
กระดาษ
ตอนนั้นเก็บกระดาษมาได้เนี่ย
คุณครูดูนะ
เออ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโยนกระดาษทิ้งเฉยเลย
กระดาษเช็ดตูด
ทุเรศมาก
พี่คิดว่าไม่น่าจะได้ใช้พี่ก็เลยโยนลง
นั่นแหละ
หาไม่หมด
ประเด็นคือเกมบุรีโยนกระดาษลงไปแล้วอ่ะ
นึกว่า
เอา
สีฟันด้วยมัน
ไม่ได้ใช้
อะไรอ่ะกิฟเล็ก
ฝรั่ง
คือเกมบุรีโยนต่อหน้าเราเลยเราแบบโอ้โหภาพแม่งติดตามาก
ก็ ก็คิดว่าเอ้ยคงไม่ได้ใช้หรอกอุ้ยเศษกระดาษก็โง่ไปทำไมเช็ดตูดเหรอ
เออเอาจริงหนูว่าไม่น่าพอกระดาษแค่นั้น
เออครูทำไมทำอะไรลงไปคร
เกมบุรีแม่ง คุณอะไรเป็นคนทำอย่ามาโทษคนอื่นดิ
ู แย่จริงๆเลยอะแกงแกมอเราไม่ได้ตั้งใจ
เฮ้ย คนนั่นแหละ
เราไม่รู้
ไม่ได้ตั้งใจอะไรว่าโยนต่อหน้าต่อตาอะไรทุเรศ
ก็เห็นเอ้ยกระดาษเช็ดตูดอุ้ยของไม่มีค่าเช็ดเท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 โยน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 
นิสัยเสียมากไอการพูด
ไม่
เนี่ย
คำนี้
เป็นไร
วิญญาณต้นไม้จะอาฆาตแค้นเธอที่เห็นกระดาษทุกๆใบที่เขาอุตส่าห์งอกออกมาเป็นเพียง
ตาย
อ๋อ
ขยะ
เอ้
ไม่ใช่อุตส่าห์งอกนะโซล่าอุตส่าห์ตาย
เราเห็น
ดูน่ากลัวมาก
ไม่จริงๆคือเราเห็นแล้วว่าคุณครูแอบเอาไปเช็ดตูดแล้วเราเห็นว่าสกปรกเราก็เลยทิ้งอ่ะโซล่า
โอ้โห
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะให้ผมย้อนไปดูไหมหลักฐาน
คุณครูแย่มากอะทำไมคุณครูต้องไปเช็ดตูดด้วย
คุณอยากให้ผมย้อนไปดูไหมผมจะหยุดแล้วผมจะไปย้อนไปดูให้
โอ้
โอ้โห
แล้วผมจะแคปซูมตรงนั้นด้วยว่าคนร้ายคือคดีนี้คือใครผมจะแปะด้วยแล้วก็จะหมายหัวไปด้วย
อะไรอะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะคุณครู
ทุเรศมากนิสัยคุณมันเสียเกมนี้
ไปเราไปเกาะอื่นต่อเกาะที่สามคืออะไรนะกิฟ
หนูลืมหนูพูดเลยต้องไปดูในหนังสือ
พี่ผาย มันอาจจะต่อจาก
กลับ
ต้องกลับไปดูป่ะเนี่ย
นี้ก็ได้นะ จะกลับว้าย
อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น โอ้โห มีคนตกลงมาตายว่ะ
ตาย
ฝากเก็บของให้ด้วย
เดี๋ยวนะ พี่กิฟ
อะไรอ่ะ
เธอจะถือมันฝรั่งเน่าไว้ทำไมวะ
พี่ทีพีมาหาหนู
แล้วเราเราตายเพราะซอมบี้แม่งผลักเราตกมาจากที่สูงเว้ย
อ๋อ
มันเหมือนคุ้นๆเหมือนเดจาวูว่าเราเคยทำอะไรแบบนี้กับใครกับใครเอาไว้อ่ะ
เวรกรรมของคุณไงเออ
เยอะแยะค่ะ
เอ้ยแย่จังเลยทำไมคุณครูเป็นคนแบบนี้เนี่ย
ทุเรศมาก
สติ๊กเกอร์ลาย Gibpuri และผองเพื่อน ออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบ อย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ อ่าพี่ขอตั้งชื่อว่าพี่ล่อน พี่ล่อนพี่ฝากดูแลที่นี่ด้วยนะคะพี่ล่อน
ไปกระทืบแม่งเลย
คืออะไรวะ
กระทืบ เออ
กระทืบคุณลองตีมันดิ แล้วมันจับคุณโยนตกมาค่ะตาย
ใช่เหรอ
พี่ล่อนไม่ตีแมงมุมอ่ะพี่
ก็โทษ
มันตีอะซอมบี้